อะธัมโม จะวินาโส
วัดใหม่เจริญสุขหรือวัดสะเตย ตำบลหนองสโหน อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี โดยพระอธิการเนียม อตินันโท เจ้าอาวาส ขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชน ร่วมสร้างบุญกุศลครั้งใหญ่ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถเพื่อใช้ประกอบศาสนกิจ และเพื่อให้จะลงไว้ในพระพุทธศาสนาสืบไป ซึ่งในปัจจุบันวัดใหม่เจริญสุขกำลังดำเนินการก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง และในการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์นั้น ต้องใช้ทุนทรัพย์จำนวนมาก ดังนั้นจึงขอบอกบุญขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชนท่านผู้ที่ใจเป็นกุศล ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถวัดใหม่เจริญสุข ท่านสามารถบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่าน ร่วมสมทบบุญได้ทุกวัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อบริจาคสมทบบุญได้ที่พระอธิการเนียม อตินันโท เจ้าอาวาสวัดใหม่เจริญสุข ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง หก เก้า เจ็ด สาม เก้า ท่านผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี หนึ่ง แปด หก สาม ห้า สอง สอง แปด สี่ สอง ชื่อบัญชีวัดใหม่เจริญสุข เกิดมาทั้งชาติมีโอกาสสร้างมหากุศลใหญ่ เป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถณวัดใหม่เจริญสุขได้มหากุศล อันยิ่งใหญ่